ขายที่ดินแปลงสวย 319 ตารางวา ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง เป็นที่ถมแล้ว ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านข้างติดคลองชลประทาน ที่ดินในแปลงปลูกไม้พยุงและไม้มีค่าอื่นๆ ประมาณ 100 ต้น อายุ 4 ปีเศษ ใกล้ตัวเมืองนครนายก ใกล้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ แถบนครนายก เช่น น้ำตก ภูเขา และใกล้วัดมณีวงศ์ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผู้คนนิยม ขนาดพื้นที่ 319 ตารางวา ราคา 850,000 บาท การเดินทางเริ่มจากแยกรังสิต ถนนพหลโยธินไปตามถนนรังสิตนครนายกประมาณ 68 กิโลเมตร
ถึงแยกสามสาว อำเภอเมืองนครนายก
แล้วตรงไปตามถนนนครนายกบ้านสร้างอีก 6 กิโลเมตร ถึงแยกดงละคร อบต.ดงละคร เลี้ยวซ้ายไป 2.5 กิโลเมตร ถึงที่ดิน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม และราคาที่ดินติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 081-922-7627 และ 087-111-6204